สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn on learn สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในวิชาการงานอาชีพกับครูอุบอิบนะคะ ในวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะไปเรียนรู้ต่อจากครั้งที่แล้วกันค่ะ ไปดูกันเลย ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของกระบวนการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ เราก็จะใช้ด้วยกัน 4 ขั้นตอนนั่นเอง ก็คือขั้นที่ 1 นะคะ วิเคราะห์งาน การวิเคราะห์งานก็คือนักเรียนจะต้องประเมินการชำรุด ของอุปกรณ์เครื่องใช้นั้นนะคะว่ามีลักษณะชำรุดแบบใด เราควรจะต้องทำอย่างไร อย่างที่2ก็คือวางแผนการทำงานนะคะ ขั้นนี้ก็คือนักเรียนอาจจะศึกษาวิธีการซ่อมแซม ดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ รวมไปถึงการเรียงลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่3ก็คือการปฏิบัติงานตามแผน ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากเลย เพียงแค่เราปฏิบัติตามแผนที่เราวางเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่4ก็คือการประเมินผลการทำงานนั่นเองค่ะ เพียงแค่เราตรวจสอบดูว่าของใช้ที่เราซ่อมแซมนั้นสำเร็จหรือเปล่า ถ้ายังไม่สำเร็จมีข้อบกพร่องตรงไหนนะคะ เราก็ควรจะแก้ไขให้ดีขึ้น อาจจะมีการเปลี่ยนวิธีการซ่อมแซม เปลี่ยนอุปกรณ์ให้เหมาะสม เพียงแค่นี้งานของเราก็จะสำเร็จด้วยดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาซ่อมแซมของใช้ในบ้านกันค่ะ นั่นก็คือชั้นวางของนั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าชั้นวางของอันนี้เนี่ยชำรุดเพราะอะไร ใช่แล้วค่ะชำรุดเพราะว่าเราเนี่ยวางของหรือใช้ใส่ของที่มันมีน้ำหนักมากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้ชั้นวางของพลาสติกอันนี้เนี่ยแตกหักออกมา แต่จริงๆแล้วเรายังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาซ่อมแซมกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีกาวร้อนนั่นเองค่ะ ใช้อย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซ่อมแซมอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เราถอดชั้นวางของออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้จับแล้วก็ซ่อมแซมได้อย่างถนัดนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เมื่อถอดออกมาแล้ว เราก็อาจจะสำรวจดูก่อนว่าลักษณะการชำรุดนะคะ เราสามารถซ่อมแซมได้หรือไม่ ในกรณีนี้นะคะ ชั้นวางของหักแค่บริเวณ ริมๆนี้นะคะ เราก็ซ่อมแซมได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มซ่อมแซมกันเลยค่ะ เราจะใช้กาวร้อนนะคะ ติดลงไปบริเวณของการชำรุดนะคะ เวลาที่นักเรียนใช้กาวนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ากาวชนิดนี้เนี่ยมันเป็นกาวร้อน เวลาที่เราเผลอทำโดนผิวหนัง หรือว่าโดนร่างกายของเราเนี่ย อาจจะทำให้นิ้วของเราหรือว่าร่างกายเราเนี่ยติดกันนะคะ หรือถ้ากาวหกนะคะ อยู่บนโต๊ะหรือว่าบริเวณที่เราทำแล้วมีสิ่งของเครื่องใช้อย่างอื่นอยู่ทำให้กาวเนี่ยไปติดกับของชิ้นนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มซ่อมแซมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ดูบริเวณที่ชำรุดนะคะ โดยเราอาจจะจับ ให้รอยต่อของการชำรุดเนี่ยกลับไปติดกันเหมือนเดิม นี่นะคะ ทาลงไปบางๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็ จับชิ้นส่วนของชั้นวางของนะคะ ประกบกัน แล้วเราก็อาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำกลับไปประกอบดูนะคะ ว่าชั้นวางของของเราจะยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ตรงที่ชำรุดเมื่อเราติดกาวเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แยกออกจากกันแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะนำชั้นวางของนี้นะคะ ไปใช้งานเพื่อใส่สิ่งของได้เหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าวิธีการซ่อมแซมไม่ยากเลย เด็กๆลองนำเอาวิธีไปใช้ดูนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเพื่อซื้อชั้นวางของใหม่นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ เสียดายจังวันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้เรามาเรียนรู้กันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education